พาพ่อแม่พี่น้องชม บึงพระลานชัยเด้อค่ะ เอ่อ บึงสวยเนาะ สวยมากเลยอ่ะ เออ ตรงนู้นสนามบินใช่ไหมน่ะ
ขนมตรงที่ของกินนั่นเขาเรียกขนมอะไรนะ
อะไรนะครับ ถนนคนเดิน
พาชมเมืองร้อยเอ็ดเด้อค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวร้อยเอ็ดเด้อสิบอกให้
ขายช่วงประมาณ
อย่าลืมมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ดนะคะ งามบ่ค่ะงามบ่โอ้ย
มีร้านที่นั่งชิวๆค่ะ
งามบ่งามบ่
ก็อยู่ใกล้ๆกันก็จะมีสุกี้ลาว
งามบ่
อ๋อเหรอ
กระไดทางขึ้นเดินขึ้นไปนะคะ เดินขึ้นไปหอโหวตค่ะ สวยมาก นี่ข้างๆค่ะ ข้างๆกระไดนะ ขนาดข้างกระไดยังสวยขนาดนี้ ตอนนี้เป็นชั้นที่ลงลิฟต์ชั้นที่ยี่สิบเก้านะคะ มาเด้อค่ะ มาเบิ่งเมืองร้อยเอ็ดเด้อค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องมาชมเมืองร้อยเอ็ดเด้อ ชั้นที่ยี่สิบเก้าค่ะ สวยงามนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวชมหอโหวตเด้อ จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อค่ะ อย่าลืมมาชม ภาพที่สวยงามมาก หอโหวตของจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อจ้า